ข่าวประคับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 13 มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออารันยังไงสื่ออ้างคอนเต้แจ้งนาโปลีอยากจะได้ตัวการ์นาโชไปร่วมทีมนะ เมื่องานนี้สปอร์ตอิตาเลียนะฮะสื่อดังของอิตาลีรายงานข่าวเลยนะว่าอันโตนิโอคอนเต้นายใหญ่ของนาโปลีแจ้งไปยังบอร์ดบริหารว่าต้องการตัวอาเรนโดการ์นาโชแนวรุกของทางฝั่งแมนยูไปร่วมทีมในครั้งนี้โดยทางด้านของทีมดังของเมืองเนเปิลเตรียมจะเสียตัวรุกอย่างควินซ่ากวาลัสเคเลียไปให้กับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงทำให้ทางด้านของคอนเต้มองว่าทีมต้องเสริมผู้เล่นในแนวรุกเพิ่มเติมเพื่อที่จะรักษาสถานะของทีมชั้นนำของการโชว์เซเรียอาและก็เดินหน้าคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ให้จงได้ทางสื่อแดนรองเท้าบูทระบุเลยนะว่าคอนเต้ได้แจ้งไปยังบอร์ดบริหารว่าต้องการแข้งไว้สเปรายนี้ที่ปีศาจแดงจากนั้นโจวานนี่ชมาน่าผู้ในการการกีฬากำลังดำเนินการติดต่อไปยังด้านของฝั่งแมนยูเพื่อถามถึงความเป็นไปได้ในเรื่องนี้ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวระบุนะว่านาโปลียินดีจะจ่ายค่าตัวของการ์นาโชที่จำนวน 50 ล้านยูโรแม้ว่ามูลค่าทางการตลาดในปัจจุบันของการ์นาโชนั้นจะถูกประเมินไว้สูงถึง 90 ล้านยูโรในครั้งนี้ก็ตามทีโดยก่อนหน้านี้โรเบน อาโมริมนะฮะนายใหญ่ของฝั่งแมนยูเคยออกมาบอกว่าต้องการจะรักษานักเตะที่มีพรสวรรค์ไว้กับทางทีมแต่มีความเป็นไปได้ที่ผู้บริหารจะพร้อมเปิดรับข้อเสนอหากว่าได้ราคาที่เหมาะสมในครั้งนี้ก็เป็นได้โอ้โหเป็นว่างานนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะยังไงก็ขายแล้วก็เอาเงินไปซื้อนักเตะหน้าใหม่เพิ่มเข้ามาดีกว่าไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูตอบตรงๆถึงโรเบน อาโมริมกุนซือของแมนยูว่าเป็นอย่างไรเมื่อปีเตอร์ชไมเคิลตำนานของฝั่งแมนยูเชื่อมั่นในตัวของโรเบน อาโมริมกุนซือของทางฝั่งแมนยูคนปัจจุบันนะโดยคาราบาวจัดกิจกรรมคาราบาว Meets the Legend 2025 คาราบาว Meets the Legend 2025 ซึ่งทางด้านของปีเตอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูตำนานชาวเดนมาร์กของทางด้านทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมาณโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงรามอินทรามีแฟนบอลทางด้านของฝั่งแมนยูร่วมกันคับคั่งถึง 500 คนภายในงานปีเตอร์ชไมเคิลได้ร่วมถ่ายภาพแจกลายเซ็นรวมไปถึงรับประทานอาหารเย็นกับซุปเปอร์แฟนๆที่เล่นเกมตอบคำถามคะแนนสูงสุด 10 อันดับแรกซึ่งปีเตอร์ชไมเคิลได้พูดถึงแมนยูยุคของโรเบน อาโมริมโดยเขาบอกว่ามีความเชื่อมั่นในตัวของกุนซือรายนี้เป็นอย่างมาก มันเป็นเรื่องที่ยากเลยนะสำหรับทางด้านของฝั่งแมนยูแน่นอนว่าเรานั้นมีผู้จัดการทีมคนใหม่ผมเชื่อมั่นในตัวของเขาโรเบนคนนี้จนถึงตอนนี้ผมคิดว่าเขาพูดทุกอย่างที่ผมต้องการให้กับผู้จัดการทีมคนใหม่ได้พูดไปแล้วและยังคงปฏิบัติตามมันในขณะนี้เขาเคยพูดว่าจะใช้นักเตะทุกคนนักเตะทุกคนจะได้รับโอกาสในครั้งนี้และเขาจะได้รับโอกาสให้กับพวกเขาเขา รู้ว่านักเตะคนใดที่สามารถจะไว้ใจได้ และนักเตะคนไหนที่เขาสามารถจะพัฒนาต่อไปได้อีกได้ อีกทั้งคุณก็ยังรู้อีกนะว่านักเตะคนไหนที่ไม่สมควรจะอยู่ต่อ ตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายนักเตะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วสำหรับเขาที่จะเริ่มเห็นผล สำหรับผมแล้วยุคของรูเบน อาโมริมกับฝั่งแมนยูเองนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่คือสิ่งที่ให้เขาได้พิสูจน์ตนเอง และมันก็ไม่ง่ายเลยนะ เพราะคุณไม่สามารถจะเปลี่ยนทั้งทีมได้ และถึงแม้บางครั้งคุณจะรู้สึกอยากจะเปลี่ยนทั้งทีม แต่เราเองนั้นก็มาดูกันดีกว่านะว่าเขาจะดีขนาดไหน แต่ณเวลานี้ในสิ่งที่ทีมทำอยู่นั้นมันยังคงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงเซ็งกันได้เลยเมื่อแมนยูจอจะเจอข่าวร้าย หลังบุกชนะอาร์เซนอลทะยานรอบ 4 เอฟเอ คัพ โดยโมนิเอล อูกาสเต้สอดโดนแบนหลังใช้หัวโขกไคส์ฮาเวิร์ดในศึก เอฟเอ คัพ 2024 รอบ 3 ที่ผ่านมา โดยกันนี้ควันหลงหลังเกมแมนเชสเตอร์บุกไปชนะจุดโทษอาร์เซนอล 5-3 หลังเสมอกันในเวลา 120 นาที 1-1 ผ่านเข้าไปสู่รอบ 4 เอฟเอ คัพ 2024 แมตช์นี้ช่วงครึ่งหลังมีจังหวะที่ไคส์ฮาเวิร์ดกองหน้าของอาร์เซนอลล้มลงไปในกรอบเขตโทษ โดยที่ผู้ตัดสินแอนดี้ แม็กทรีนะฮะมองว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ทำฟาวล์จึงให้เป็นจุดโทษของไอ้ปืนใหญ่ แต่ว่าสุดท้ายมาจินโอเดกาดก็ยิงไม่เข้านะ อย่างไรก็ตามต้องย้อนไปจังหวะก่อนที่จะยิงประตูเมื่อมานูเอล อูกาเต้กองกลางของฝั่งแมนยูนั้นมีจังหวะใช้หัวไปโขกนะฮะฮาเวิร์สเพราะมองว่ากองหน้าอาร์เซนอลนั้นพุ่งล้ม ล่าสุดมีโอกาสที่อูกาเต้จะโดนแบนถึง 3 นัด หลังทำพฤติกรรมที่รุนแรง แม้จังหวะดังกล่าวผู้ตัดสินจะไม่ได้ให้ใบเหลืองกับอูกาเต้แต่อย่างใดฐานี้ปัญหาดังกล่าวไม่สามารถจะเช็ค VR ได้ เพราะ FA คัพในรอบ 3 และก็ 4 ไม่มีการนำเทคโนโลยี VAR เข้ามาร่วมใช้ในขณะนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ จะโดนเก็บย้อนหลังหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้อาร์เซนอลนะฮะพบกับทางด้านของฝั่งแมนยู บาเยนเดียฮีโร่แม็กไกวร์สุดแกร่งตัดกระเด็ดแข้งผีสู้ยิบตาในศึกทางด้านของ FA คัพในครั้งนี้ โดยการนี้ด้านของทางฝั่งนะผมทางด้านของอาร์สไตล์บายินเดียนะฮะนายทวารชาว ตุรกี สวมบทฮีโร่โชว์ซูเปอร์เซฟสำคัญในเวลา 120 นาที และก็ยังเป็นการเซฟจุดโทษได้อีกดีนะฮะขณะที่ทางด้านของแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็แสดงให้เห็นถึงการจะเป็นกองหลังชั้นยอดด้วยการรับมือกับแนวรุก ด้านของอาร์เซนอลได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งในเกมนี้สุดมันที่แมนยูนั้นเอาชนะจุดโทษปืนใหญ่อาร์เซนอลไป 5-3 หลังเสมอในเวลาปกติ 120 นาที 1-1 ศึก FA คัพรอบ 3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา เดี๋ยวกันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนนั้นได้คะแนนกันเท่าไหร่กันบ้าง เริ่มที่คนแรกนะฮะเป็นอาร์ชไตน์บาเยนเดีย งานนี้ทำผลงานได้อย่างเยี่ยมที่สุดแล้วทั้งเซฟลูกจุดโทษของมาตินโอเดกาดและก็ลูกโหม่งจ่อๆของเดแคนไรท์นอกจากนี้ยังมีจังหวะเซฟอีก 2-3 ครั้ง แถมยังป้องกันลูกยิงของไคส์ฮาวเวิร์ดช่วงดวลจุดโทษด้วย ส่วนจุดที่โดนตำหนิก็คือการเปิดบอลด้วยเท้าในครั้งนี้เท่านั้นได้ไป 9 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นด้านของทางฝั่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในเกมรับกับการเก็บกินลูกโด่งได้หมดนะฮะ ขณะที่ลูกบนพื้นเนี่ยก็สกัดได้อย่างแม่นยำ อ่านจังหวะคู่แข่งได้ดี คุมพื้นที่แนวรับได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าไม่รับจังหวะทำเสียจุดโทษนะ นี่คือเกมที่ต้องยกย่องเขาอย่างแท้จริงในครั้งนี้ ได้ไป 8.5 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นดูแซมาซารุยนะฮะ งานนี้นะผมการเติมเกมรุกและก็การเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม แต่หลังจากทีมเสียเปรียบตัวผู้เล่น หน้าที่ส่วนใหญ่ก็คือการเล่นเกมรับ และก็ทำได้ดีในการจัดการกับบราฮิมสเตอร์ลิงได้ไป 7 คะแนน มัชไทเดริก โดยงานนี้อ่านจังหวะการสกัดบอลได้อย่างแม่นยำ จับคู่กับแม็กไกวร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็จังหวะที่ยื่นขานะฮะป้องกันลูกยิงของไดรทำได้อย่างสุดยอด เช่นเดียวกับการสกัดบอลหน้าเขตโทษ ก่อนที่เรอันโดทอสซาจะเข้าชาร์จ ถือว่าเป็นจังหวะสำคัญในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ได้ไป 8 คะแนน ติเอโก้ ดาโรดช่วงครึ่งแรกกับต้นครึ่งหลังทำอะไรกันไม่ได้มากมายไปมากกว่าการสกัดบอลออก ไม่เด่นทั้งเกมรุกและก็เกมรับ แถมยังสร้างปัญหาให้กับใหญ่ในครั้งนี้ โดน 2 ใบเหลือง เป็นใบแดงจากจังหวะที่เข้าบอลพรวดพลาดทำมาที่ทำหน้าเพื่อนร่วมทีมต้องเหงื่อเป็นชั่วโมงนะฮะในเกมนี้ได้ไป 3.5 คะแนน ลิซันโด มาร์ติเนสเล่นได้อย่างดุดันไม่ปล่อยให้แนวรุกอาร์เซนอลได้เจาะเข้ามาลุ้นทำประตูในเขตโทษง่ายๆแม้จะมีใบเหลืองติดตัวแต่ก็ยังคงคุมสมาธิและก็เล่นอย่างรัดกุมนะได้ไป 7 คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดการเปิดบอลแต่ละครั้งมีความแม่นยำจังหวะการจบสกอร์ฉุดเฉียบคมแสดงความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้นหลังทีมเป็นรองตัวผู้เล่นแต่สิ่งที่ยังต้องปรับปรุงก็คือการควบคุมอารมณ์ได้ไป 7.5 คะแนนมาติเอล อูกาสเต้ฟอร์มอาจจะเงียบไปบ้างเมื่อต้องเจอกับพลังขับเคลื่อนในแดนกลางของอาร์เซนอลแต่การครองบอลทำได้ดีคุมจังหวะเกมได้ตลอดน่าเสียดายที่เล่นเกมรุกไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่นักได้ไป 6.5 คะแนนคาบี้ไมโนครองบอลได้ดีหาจังหวะจบสกอร์ได้บ้างในครึ่งแรกแต่ว่าไม่เฉียบคมครึ่งหลังต้องลงไปช่วยเกมรับเพราะว่าทีมโดนเจ้าบ้านโหมบุกกระหน่ำซัมเมอร์เซลเป็นพายุทำให้ขาดโอกาสในการเล่นเกมบุกที่ถนัดนะได้ไป 6.5 คะแนนอาริอันโด กานาโชครึ่งแรกไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่นักส่วนครึ่งหลังความขยันในการวิ่งไล่บอลทำให้ได้โอกาสหลุดเข้าไปเปิดบอลถวายพานให้กับกัปตันบรูโน่ซัดประตูขึ้นนำแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอีกครั้งได้ไป 6 คะแนนลาซูทอยรุนยังคงเป็นกองหน้าตัวบังบอลเหมือนเดิม ทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะฮะนอกจากการใช้ความใหญ่บังบอลและก็ส่งต่อเพื่อนร่วมทีมเป็นอีกเกมที่นักเตะสามารถยังไม่พิสูจน์ความเป็นตัวเองในเกมนี้ในครั้งนี้ได้ไป4คะแนนในครั้งนี้และนี่ก็เป็นการตัดเกรดแข้งแมนยูในช่วงเย็นของเกมนัดเมื่อวานนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์เด็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ